โยให้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ KUNMARKนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำ add-on กระเป๋าวิเศษนะฮะสามารถตามเราไปได้ทุกที่สามารถเก็บของได้แล้วก็สามารถทำให้มันอยู่เฉยๆได้นะครับผม ก็เป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปกันเลยครับไปเลยไป แล้วก็มาดูวิธีการครับกระเป๋าใบนี้กันเลยนะฮะว่าครับยังไงก็เปิดกล่องนี้ก่อนต้องใช้หนังวัว5อันใช้กล่อง1กล่องใช้ขนไก่1ไม่ใช้2แล้วก็ใช้เนื้อแพนทอม1อัน วิธีการครับก็ตามนี้เลยครับดูเอานะฮะดูว่าต้องพูดยังไง ปั๊บ เราก็จะได้มาแล้วนะฮะ Magic Bag ใช่ Magic Bag ก็ เดี๋ยวต้องเอาเนื้อออกมาก่อน เอาสีออกมาด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าสีทำอะไรได้นะครับ วิธีการทำให้มันเชื่อง ถามว่าทำไมต้องคำ ถามว่าทำไมต้อง ถามว่าทำไมต้องใช้คำว่าทำให้มันเชื่องนะฮะก็มาดูปั๊บ พอเรากดวางก็จะบินไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะบินไปไหน ถ้าเรากดเนื้อแพนทอมขึ้นมามันก็จะมาหาเราปั๊บ พอกดที่ตัวมันจะมีคำว่า tame อยู่เห็นปะ นี่แหละผมถึงได้บอกว่าต้องใช้คำว่าต้องทำให้มันเชื่องกด tame ปั๊บ แค่นี้เองได้แล้ว กด Open สามารถใส่ของได้เลยนะฮะนี่ จะเดินตามไปทุกที่เลย ปั๊บลองเดินดู ครับ มาแล้วเห็นไหม พอกด Open ทีนึงก็เป็นการดูของในกระเป๋าใช่ ถามว่าสีทำอะไรได้สีสามารถใช้เปลี่ยนได้ กดไป ปั๊บไม่ต้องกดย่อนะเมื่อกี้กดผิด สมมติว่าเรามีกระเป๋าหลายใบ ขโมยตรงนี้มาเลยปั๊บ มีใบหนึ่งก็ให้มันเชื่องอีกอันหนึ่งปั๊บใส่สีฟ้าไป เห็นไหมพอเราแยกสีเราก็จะรู้ว่าอันไหนสีอะไรดู นี่ เช่นอันนี้อ๋อสีฟ้าอ๋อมีสีฟ้าอยู่อะไรอย่างนี้สีม่วงอ๋อมีสีม่วงอยู่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็มันก็จะเดินตามเราไปทุกที่ใช่อันนี้บอกไปแล้ว แล้วถามว่าถ้าไม่ให้มันตามเราต้องทำยังไง ให้ทุกคนกดย่อครับใช่กดย่อนะ แล้วกดไปที่ตัวมันกดคำว่า stay อ่านไม่ออกนั่นแหละปั๊บเห็นไหมมันก็จะนอน อีกตัวหนึ่งก็กดไปนะมันก็จะตามเราไม่ได้แล้ว มันจะอยู่นิ่งไม่รู้มันจะหายไปนะ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ ก็กดนั่งอีกรอบหนึ่งแล้วกดให้มันขึ้นมา ถามว่าวิธีการทำลายมัน ทำลายยังไง ให้กดตีไป ปั๊บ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  นี่แค่นี้ ของก็จะคืนมาในตัวเรา ครบ ครบทุกอัน อือฮึใช่ ถ้ามันมีเยอะๆจะแหลกไหม ก็ลองดูแล้วกันนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะแหลกหรือเปล่า ต้องมาลองกันดู ลองดูกัน วางไปเลย วางให้ทั่วเลย เราต้องใช้เนื้อ ปั๊บมาบินเต็มเลยเห็นไหม ว้าวว้าวว้าวนึกว่าแมงวี กดเนื้อเป็นท่อมหนึ่งอัน บินมาแล้ว ถามว่ามันยากไหม ถ้ามีหลายๆตัว เฮ้ย ฝนตกอีกอ๋อฝนตกอีก ไม่ไหวเลยฝนตก สักครู่หนึ่งนะ สักครู่ สักครู่หนึ่ง โอเค ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ตรงนู้นไปทำอะไรมานี่สิ มานี่ มันไม่มา ไม่เห็นเหรอ นี่ไง กดเทม ไปขึ้นบกนะฮะ ทีนี้ก็เราก็จะมีหลายตัว บริวารหลายตัว ถามว่างงไหมเวลาเปิดแบบเวลาเปิด ก็ผมว่าไม่น่างงนะ ถ้าทุกคนแบบใส่สีให้มันอะ แบบว่าสีนี้เก็บอะไรเก็บอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าแบบนั้นก็น่าจะดีนะ ก็ประมาณนี้แหละมั้ง แค่นี้เลยครับ ใช่ เดี๋ยววิธีการลงผมน่าจะลงคลิปไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็ใครลงไม่เป็นก็ไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนั้นก่อนแล้วก็ค่อยลงคลิปนี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใช่ครับ ถ้าไม่กดไลค์ผมก็จะไม่มีกำลังใจ ต้องให้กำลังใจผมด้วย ผมชอบสีม่วงครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมเอาสีม่วงมา แล้วก็ขออภัยในความพูดไม่ชัดด้วยเนาะ แล้วก็เผื่อบางทีมีเสียงรบกวน มีเสียงแซ่ๆของไมค์ช็อตอะไรก็ขออภัยด้วย ก็ จบคลิปแค่นี้แหละ ใช่ครับแค่นี้แหละ คลิปไม่ยาวมากแต่ว่ามีคุณภาพ ไม่มีหรอกคุณภาพ โอเค ไปแล้วครับ